ออกกำลังกายนิดนึงนะคะ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว นะคุณตาไปละปั่นจักรยาน วันหยุดเราก็เข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะคะ ความชอบของแต่ละคนเนาะ <laughs> สนุกเข้าป่า เจอแล้วค่ะเห็ดแคนตาเรลสีดำนะคะ ก็เป็นประเภทเดียวกันกับเห็ดมันปูค่ะ แต่ว่าคนละสีค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย นะใช่หมดเลยค่ะ นะเห็นไหมคะ เยอะมากค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเก็บหมดไหม ว้าย ตัดมันเลยค่ะ โอ้ยจะเสร็จง่ายไหมเนี่ยแม่คุณ ขอบอกว่าเยอะมากแล้วอร่อยมากค่ะ มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบค่ะ เวลาเอาไปทำไปผัดไปแกง มันจะ กรอบกรอบเหนียวเหนียวนุ่มๆ อร่อยมากค่ะ นุ่มอยู่ในปาก แล้วก็มีแบบ กรอบกรอบ เหมือนกับ เหมือนแมงกะพรุนค่ะ ก็มีโอกาสก็อยากเอากลับไปฝากที่บ้านเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วปีนี้เดี๋ยวจะลองแช่ฟิตแล้วก็จะซื้อ ถุงลองดู แต่ไม่ค่อยมีเวลาขึ้นมาหาเลยค่ะทำแต่งาน งานเยอะค่ะ ตัดมันเลยนี่ เนี่ยค่ะ ตัดทีเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยอะ เยอะมาก อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้แห้งละ กินได้ไม่ได้ไม่รู้ เหมือนจะกินได้นี่แหละ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ได้เห็ดเยอะแล้วค่ะ อ้าว เล็มบลูเบอร์รี่ ตอนนี้มันท้ายฤดูแล้วนะคะ เอาซะหน่อย ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ